อธิษฐานเราบอกได้มายังไงครับนี่
เออได้6 หลัก
ได้หกหลัก
ก็เลยจะเอาเงินมาถวายปู่10,000
โอ้หกหลัก โอ้
ถวายปู่10,000เลย
จะถวายปู่10,000
ค่ะ มาจากจังหวัดนนท์แหละ
โอ้จากนนท์มาจากนนท์
นนทบุรี ได้เลขอะไร
45 544
544เลยสามตัวเลย
3 ตัว
โอ้มาจากนนท์ วันนี้จะเอาเงินมาถวายปู่ด้วย
จ้ะ
โอ
ตั้ง้ใจตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วดีจองโรงแรมไม่ได้
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้ว่าไงเอ่ย
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่
ฮะไม่ยอมพูด
หลัก หกหลักหกหลัก หน่วยสิบ แสนเนาะ หลักแสนได้หกหลัก
นั่งลำบาก <laughs> นั่งแล้วลุกขึ้นลำบากเพราะขาดามเหล็ก
อ๋อ อ๋อยืนก็ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร
ยืนก็ได้ครับคุณแม่ เรานั่งไม่สะดวก
ได้หกหลักหน่วยสิบ
คุณแม่เพิ่นโชคดี
ได้หลักแสนเนาะ
ครับ
โอ้ยได้โชคดีวันนี้จะเอาเงินมาถวายปู่ด้วย โอ้จะเอามาเงินมาถวายอาจารย์หน่อย
อันนี้ถวายย่าค่ะ
ถวายย่า ถูกสามตัวเลยเหรอแม่ ถูกสามตัวเลยโอ้
สามตัว สามตัวตรงๆเลย
สามตัวตรงๆเลยไม่มีกลับเลย544เลย
ซื้อสามหาง
โอ้สามหางครับ
ถาดเอาอยู่นี่ได้ไหมจ้ะ
ครับอาถาดอยู่นี่ครับ ซื้อสามหางนะครับได้หกหลักหกหลักก็หลักแสนนะครับคุณผู้ชม บอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เนาะได้จะได้เอา เงินนะครับไปถวาย อาจารย์น็อตตี้ด้วยนะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่เลยให้ดูหน่อย สุดยอดสุดยอดหกหลัก สามตัวเลย
สามตัว
544
544
แล้วก็454
จ้ะ 454ไม่คูณค่ะซื้อสามหาง
คูณด้วย
มัน544 445แล้วก็454
อ๋อซื้อแค่นี้เอง
ซื้อแค่นี้ค่ะ
ว้าได้เต็มเต็มเลย
ที่ได้จากอันนี้เนี่ย
อ๋อ
ได้จากตรงนี้อยู่ๆวันที่กำลังนึกจะซื้อเลขอะไรดีก็เด้งขึ้นมา
เด้งขึ้นปุ๊บ
ก็เด้งขึ้นมาปุ๊บซื้อเลย
โอ้
จะไม่อยากคิดมากถ้าคิดมากแล้วไม่ถูก
ครับ
เจอปุ๊บซื้อเลย
พอแต่มองเห็นปุ๊บซื้อเลย
ซื้อเลย
แล้วก็เลยรีบมานี่เลยรีบ
จะมา
มาหา
ค่ะ
มา
จะมาแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วจองโรงแรมไม่ได้
เอา อ๋อครับ
อาทิตย์นี้โรงแรมว่างแล้วก็เลยรีบมาหาปู่ก่อน
อะไรคุณยาย
ครับ ได้หลัก ได้หกหลัก
ได้หกหลัก มีหลักฐานให้ดูด้วย
มีหลักฐานให้ดูด้วย
ไหนดูนิดนึง เอาดูมาดูมา
<laughs> ได้หกหลักมาจาก
ครับ
นนท์บ่
มาจากนนท์ค่ะปากเกร็ดค่ะ
มันนนท์ปากเกร็ดกรุงเทพเลยเนาะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
เขตกรุงเทพเลย สุดยอดสุดยอด
อ๋อ
นี่ไงนี่มีหลักฐานด้วยนี่มีหลักฐานด้วย
นี่หลักฐานด้วย ฟับ ให้ดูนิดนึง
มีหลักฐานด้วย
ไหน
ฟับโอ้โห
ได้หกหลัก
544
544เลย
454 445
300
ซื้อสามหางอ่ะ
300ก็ 300,000
46 สามหาง
ได้ 130,000
130,000นำพวงมาลัยพวงยาวมา
130,000
แล้วก็เงิน
130,000 นี่ถูก
คล้อง
10,000
แล้วก็
นี่ไงแล้วก็คนขายเขาก็ส่งตัวเลขมาให้ว่าเราต้องได้เท่านี้
134,120 บาท
เออ
หัก
มา
<laughs>
แล้วก็วันนี้จะ
เอองวด
ถวายเงินปู่ด้วย 10,000 บาท
ถวายให้กับอาจารย์น็อต
แล้วแต่
แล้วแต่ 10,000 บาทมีซองยังครับ
มอบเงินสดเลยก็ได้ครับตอน
ยังค่ะ
มอบเงินสดเลยก็ได้ครับ
อาจารย์ให้มัน
เงินสดค่ะ
เงินสดเลยเงินสด
เดี๋ยวเอาซองมา
มอบ
เดี๋ยว
ให้ก็ได้
เงินสดเดี๋ยวเอาซองใส่ซองไว้เนาะ <coughs>
ซองมาให้ คุณแม่เมื่อสักครู่คุณแม่ เอาพวงมาลัยพวงยาวมาแขวนมาคล้องคอให้กับปู่กับย่า
ค่ะ 3 เมตรค่ะ พญาค่ะกับแม่ย่า
วันนี้
นี่ตัวเนี้ยก่อนที่จะซื้อยังคิดไม่ออกเลยจะซื้อตัวไหนดีก็เลยตัวนี้เด้งขึ้นมา
544 544เด้งขึ้นมาเลย
เด้งขึ้นมาเลย
โอ
เลยแคป้หน้าจอไว้เลย
ก็เลยแคปหน้าจอไว้
อ๋อ
อ่ะคุณ
อ๋อ
คุณแม่มาจากนนท์เหรอครับ
มาจากนนท์ค่ะ
มาจากนนท์มาจากนนท์ เคยมาครั้งแรกไหมครับนี่
ครั้งแรกค่ะคือตอนที่อาจารย์พูดว่า
มาครั้งแรก
ปู่เลือกคน
ปู่
อืม
ก็
คัดคน
ปู่คัดคนก็ภาวนายกมือบอกปู่เลือกหนูด้วยนะ
คัดคน
โอ้โห
อืมฮึ
แล้วเสร็จแล้วพออาจารย์น็อตตี้บอกว่าจะให้ลูกศิษย์มีเงินเที่ยวกลับบ้าน
อืม
แล้วเราก็บอกว่าหนูขอเงินทำบุญ
อืม
เสร็จแล้วก็ได้
นะเงินสดๆครับ10,000
อืม
บาทนะครับ จะมอบให้กับ
นับ
นับหน่อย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 
นับนับนับ
เดี๋ยวไม่ครบ
เดี๋ยวไม่ครบนี่ไม่เป็นไรนะ
<laughs>
ขาด
อืม
ห้ามขาดแต่เกินได้
เกินได้ นับให้ขาดไหมพี่
10ครับ
อ๋อ 9 ครับขาดใบหนึ่งครับ
10 ใบพอดีเลย <laughs>
โอ้ยเนาะสนุกสนานนะครับสำหรับคนที่มาได้โชคได้ลาภกับปู่องค์ดำ
งวดนี้มีเลขในใจแล้วบอกจะซื้อตัวไหน
เนี่ยคุณแม่
ต้องรอใกล้วัน
เว้ยปากกาเขียน
รอใกล้วัน
เราใกล้วันมั่นใจอีกทีเนาะ
มั่นใจอีกทีแต่ว่า
มั่นใจอีกที
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วล่ะ
คือมั่นใจเลขอาจารย์แน่นอน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ
มั่นใจค่ะ
นี่ไง
มั่นใจ
เพราะตามปู่มา
นี่ชอบตัวไหนเนี่ยที่
อ่ะ
อ๋อนี่แหละค่ะ
จิ้มให้หน่อยว่าชอบตัวไหนที่สุด
จิ้มให้หน่อยว่าชอบตัวไหนจิ้มให้หน่อย
ชอบตัวนี้ค่ะ
อันไหนเนี่ย 92ชอบ 92
92 ตรง อาจารย์เมื่อวานอาจารย์ก็เหมา92ไป50กว่าใบเลยนะ
เออ
เลขทูบ มีนี่
เอาคุณแม่เขียนปากกาเขียนชื่อใส่ไอ้นั่นนะเวลานั้นอาจารย์จะได้
เขียนให้ตีได้ไหมถ้าไม่ได้ใส่แว่นมองไม่รู้เรื่องหรอก
เหรอ
อ๋อ
มาพี่ทัศน์
ชื่อ เขียนชื่อ
เขียนให้หน่อยค่ะ
นี่
เขียนชื่อคุณแม่หน่อยเขียนชื่อนามสกุลให้อาจารย์จะ
เป็นชื่อคุณแม่ เพื่อจะได้มอบเงิน
ได้อ่านชื่อตอนคุณแม่ก็มอบตอนอาจารย์ลงมาเลยนะก็ได้
นี่ บอกว่าชอบ
จ้ะ
92
92
ใช่ชอบ 92 แต่หา
นี่ชอบชอบ
อืม
ซื้อไม่ได้เลยก็เลยซื้อ
คุณแม่อะไรดีครับ
939ไป
เอ้า
อ๋อ
คุณแม่อะไรครับ
สระเอรอเรือวอแหวนดอเด็กสระอี
สระเอ
เรวดี
เรวดี
ใช่เรวดี
สระเออะไรนะรอเรือ
รอเรือวอแหวนสระอี ที่ชอบตัวนี้ชอบตัวอาจารย์
ชอบ
แล้ว
92
อาจารย์พูดอย่างหนึ่งว่า
เรวดีใช่ไหม
จ้ะจ้ะแช่มช้าง สระแอชอช้างไม่เอกมอม้า
แช่มช้าง
แล้วก็ช้างอาจารย์พูดว่า42 4 อัดมา2
อืม
2ตัว
อืม
ใช่ป่ะ
นั่น
นั่นแหละ
จากนนทบุรีเนาะ
แหละ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรี
ใช่
ตัวแรกพวกเราจะเขียนว่า444นะ
เออ
แล้วนี่ก็มี999เห็นไหม
เออ
ก็เป็นเลขรูดนะบางคนเขาก็ซื้อตัวนี้เอ้าไม่มีเขาไม่ขายก็เขาไม่ขายให้ก็ซื้อมันตัวนี้แหละที่อาจารย์บอก 444นี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่ใช่
เพราะมันไม่อั้น
ใช่
มันก็ไม่อั้นก็เลยโอเคได้ไป
คุณแม่
คุณแม่เรวดีช่าง
เรวดี
เลวดี
ช้าง
มาจากเมืองนนท์นะ
อ๋อ
แช่มช้างนะครับ
ครับมาจากเมืองนนท์ ไม่เคยมาแต่ว่าดูทางไลฟ์สดทาง
แม่เรวดีแช่มช้างนะครับ
ดูไลฟ์สดมาหลายปีแล้วค่ะหลายปี
YouTube เรา
แม่
แล้ว
ติดตามมานานแล้วด้วย
เรวดีแช่มช้างนะครับมาทำบุญกับปู่กับอาจารย์น็อตตี้นะครับ 10,000 บาทนะ
ก็ถูกกับอาจารย์หลายงวดอยู่แต่ได้แค่เป็นพันไง
วันนี้ก็หนักหนักหน่อย
ครับใส่ซองให้นะครับ
วันนี้หนักหน่อย
หนักหน่อยหนักหน่อย
คุณแม่ได้เป็นแสนนะครับ6 หลักนะครับ
อุ้ย
แม่เรวดีแช่มช้างนะครับ
นำพวงมาลัย
เรียบร้อยนะคะ
4544ลอยขึ้นมาเลยคุณแม่
ค่ะ
คือกำลังรูดกำลังไล่หาว่าจะซื้อตัว
อ๋อว่าจะซื้อ
ไล่หา
ไหนดีของ
ตัวไหน
ซื้อตัวไหนดี
อาจารย์
อ๋อครับ
มันตัว544ก็เด้งขึ้นมาก็เอาตัวนี้เลยนะ
เอาตัวนี้เลย
คุณแม่ก็ได้ 3 ตัวไปนะครับ
พอถูกเป๊ะ 3ตัวตรง3ตัวโต๊ด ไล่อะไรอีกนะ3ตัวโต๊ด2ตัว
สองตัวแต่สองตัวไม่ถูกไง
ถูกทั้ง2 ตัว
3ตัวโต๊ด2หางแล้วก็ตรงหางหนึ่งเป็น
สองตัว
หางหนึ่ง
ครับ
3หาง
เป็นสามหาง
แสนกว่าบาท100,000
92งวดนี้แม่จะเอาอะไรใส่อีกตัวหนึ่งให้เป็น
เก้า
ยินดีด้วยนะครับกับคุณแม่เร
9
เก้า
วดีนะครับ
99 992
ก็แล้วแต่สามหางเหมือน
นี่จะเป็น
แล้วแต่
3หาง
เดิม
สามหาง
เหมือนเดิม
เหมือน
เหมือนเดิม
อาจจะเป็น 299
เดิมนะครับ
เออใช่
2999
929 แล้วก็992
เออ 992อืม
เอา
อืม
ของคุณแม่เรียบร้อย
ความโชคดีของคุณแม่นะครับ
สูตรการเล่นสูตรการเล่น
ค่ะอันนี้ของปู
คุณแม่ก็ได้นำพวงมาลัยยาวนะครับมาถวายให้แม่ย่ามณีจันทร์แล้วก็ปู่
่
องค์ดำนะครับแล้วก็ปู่เวทนะครับเป็นพวงมาลัยสีแดงนะครับพวงมาลัยแดง แม่ย่าก็ คุณแม่เรวดีนะครับก็ได้เป็นผู้โชคดี งวดที่แล้วนะครับ
แม่ก็คงจะมั่นใจเรียกอาจารย์มานานแล้วเนาะ ตามอาจารย์มานานขนาด
ถูกอาจารย์หลายงวดแล้วแต่ว่าถูกน้อยๆอ่ะ
อืม
เล่าความในใจให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงถึงมั่นใจเรียกอาจารย์ขนาดนี้
อืม
มีความรู้สึกยังไงอะไรกับตำหนัก
ตัวเองเป็นคนศรัทธาพญานาคมานานแล้วไงแล้วพอมาเจออาจารย์แล้วอาจารย์พูดแบบ
อืม
กินใจเราไหม
อย่าใช่กินใจเราคือถูกใจถูกจริตเราอ่ะชอบอย่างนั้นไงชอบอย่างพูดตรงไปตรงมาดี
ครับ นั่นแหละที่จุดประสงค์ที่
เออ ก็เลยตาม มาก็ถูกหลายงวดอยู่แต่ก็ได้แค่เป็นพัน
ครับ
แต่เมื่องวดนี้หนัก
อืม
พออาจารย์พูดอะไรเราก็ยกมือไหว้ขออาจารย์พูด
สาธุเต่าตลอดสาธุตามสาธุตามตลอดครับ
ค่ะ พูดตามสาธุตามตลอดแล้วอาจารย์จะเจิมหน้าที่กล้องเห็นไหม
ครับ
ก็เอาไปเจิมเหมือนกัน
อืม
เติมผ่านออนไลน์เติมผ่านออนไลน์
เจิม ผ่านออนไลน์ขอขมากรรมก็ขอตามอาจารย์เวลาไลฟ์สด
เคยอยากมาตลอดไหมแต่ว่าไม่ได้เวลามาเงี้ย
ไม่มีเวลามาแล้วก็ปัจจัยค่ารถมาอีก
อยากมา ใช่ครับ
อันนี้ให้หลานพามาแล้วก็เติม
คุณแม่มาครั้งแรกวะครับ
ค่ะแล้วก็เติมน้ำมันค่ารถให้หลานมา
ครั้งแรกเลยอ่ะ
แล้วก็มาเช่าโรงแรม
ก็อธิษฐานเอาว่าขอให้ถูกเยอะๆจะได้มีเงินค่าน้ำมันมาเนาะเอ้ยได้ดังใจเลยครับ
ขอให้ถูกเยอะๆจะได้มีเงินมาค่ะ ได้ดังใจ
เนาะเรา ร่วมทำบุญร่วมทำบุญ
โอ้ได้สามตัวเลย
อืม
29 งวดติดนะคนเนี้ย
29งวดติดโอ
คนนี้ถูก 29 งวด
้
เสื้อสีแดงเนี่ย
คนใส่เสื้อแดง 29 งวดติดนะครับคุณผู้ชม
29 งวดติดครอบความฝันเลย แม่นมาก ใครอยากมี
มาก
แม่เรวดีบอก
จากเมืองนนท์
คุณแม่เรวดีจากนนทบุรีทำบุญน้ำ10,000นะครับเด้อ
10,000 บาทนี่ พี่ก็แสนกว่า
ก็ใน100,000
ใช่แสนกว่า
130,000
เหรอ
มามือนี้ก็จะได้เห็นเลขทูบ
เอา เลขทูปชัดๆเต็ม
ผมจะบอกเสมอว่าถ้าเลขทูบ
มาวันนี้เห็นเลขธูปสามตัวเลยนะครับ
มันตรงกันกับเลขที่ผมให้ไปก้อนหน้านี้เขาอัดได้เลย
จากอาจารย์น็อตตี้ครับ
นะครับเนาะ เลขกับมีเขามีหลุดแล้วนะครับเด้อเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังก็17 มกรานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับผู้ใดมักเก้ายังซื้อได้เมดเลยผมไม่ได้ว่ากันผู้ใดรูดตั้งแต่90จนฮอด99ก็ได้นะครับ นะก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ก็จะมี91 97 96แล้วก็92นะครับ91 97 96แล้วก็92 3ตัวมี917แล้วก็916นะครับเนาะ ส่วนเม็ดเดียวเรางวดนี้เราก็ยังให้ไปที่9119นะครับหลายคนมาเลขเก่าคือเอามาดูแท้เลขมันออกกระโตเก่าครับซีซีกับหัวก็ออกแม่นว่าล่ะเลขมันวนเนี่ยผมคิดว่าแล้วผมกับฝันงวดนี้ผมฝันว่า งวดนี้ผมกับฝันเห็นตำรวจฝันเห็นตำรวจนี่เลขมันเอียงแหละตำรวจก็1991นะครับก็เลยคิดว่าเลขงวดนี้แล้วปีนี้เป็นปีมะโรงนะครับปีมะโรงก็คือปีงูใหญ่เป็นปีของปูปีนี้ปูจะแผงฤทธิ์อยู่แล้วนะครับนอกจากเลขมงคลคือเลข9เพราะงูใหญ่ก็คือ9นะครับบริวารปู่ก็คือ7กับ1ผมก็เลยให้ไปที่97กับ91เป็นตัวเด่นผมนะครับเนาะส่วนเลขทูบนะครับเดี๋ยวเขาจะท่องตามนะครับเนาะอ่ะเขาท่องเด้อขณะอาจารย์ยกมือนะครับเด้อ
3
ลืม
9
นี่คือเลขทูบนะครับมันตรงกันตัวไหน
392 เลขทูบนะครับคุณ
2
392 นะครับ
ผู้ชม
เลขธูปครับ
นะกันมันตรงตัวเนี้ยเขาก็เล่นตัวนี้ล่ะแล้ว92อยู่ตำแหน่งที่
392 นะครับ
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่
สุดท้ายนะครับเนาะ
17 มกราคม 2567 นะครับ
ผมนี่เหมาลอตเตอรี่มาแล้วล่ะผมจึงว่ายกมือให้เพิ่น
392
392 นะครับเลขธูปของอาจารย์น็อตตี้นะครับปล่อยแล้วนะครับ
นะครับ ผมย่านผมว่าได้เนาะ กะงวดที่มันออก
3 ตัวเลย
191 ล่างน่ะงวดนั้นทูบเท่ากับ519แม่นบ่ล่ะมันมาตรงกันผมก็เลยสั่งอัด91งวดเมื่อกี้ก็ตรงกัน45ถามว่า45มาบ่มันก็มาแต่บ่ได้เงินมันไปหลักร้อยนะครับเนาะแล้วงวดนี้เลขตรงกันที่ตำแหน่ง92เนี่ย
392ครับ
ผมก็คิดว่าเลขจะอยู่ตัวนี้บอกปูแล้วว่า1วายเลยเด้อปูให้กราบก็ได้ยับปีนหัวผมนะครับ
อือฮึ
อามกลับหัวผมเพราะผมจะว่ากลับงวดนี้ผมจะเล่นตรงๆเลยแต่4คู่ห้ามตัดออกนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับเนาะกะเลขนี้เขาไม่รู้ครับอาจารย์ก็ว่าได้การันตีดอกว่ามันจะมานะครับแต่งวดนี้มีความมั่นใจว่ามันจะมาเพราะว่าหนึ่ง ผมป่วยไวมาก ผมป่วยมา3-4 มื้อแล้วครับ อาการนี่สี่เป็นอาการของคนที่ท่านลูกศิษย์ถือเลขนะครับก้อนนั้นกับ8 งวดติด นะครับเฮาหลุดแค่งวดเดียวนะครับงวดวันกี้กะถ้าใครไม่รูดก็ไม่ได้เนาะผู้ใดดวงดีก็ถืออยู่ดอกซีซีนะคือยังเพิ่นก็ถือสามตัวเห็นบอกกันแล้วตะบุญเพิ่นแต่งวดนี้คนถูกเยอะจำคำผมไว้ซีคูยาตัดออกนะครับเนาะผู้ใดตัดออกผมสาบไม่ออกตัวนั่นแหละเด้อ นะครับงวดเก้าหนึ่งนี่พากันตัดแน่นอนนะครับออกแล้วออกแล้วเนี่ยนะครับ กะงวดนี้มันตรงเลขถูกอยู่เขาก็เน้นตัวนั้นนะครับบ่ต้องคิดอย่างไรนะครับเลขนี้เขามีหลุดครับ ซึ่งเป็นแค่แนวทางมาถึงงวดนี้เก่างวดหน้านะครับเนาะผู้เพิ่นจะเมตตาเขาอยู่ดอกหนึ่งเขามาถาตั้งโดนสองถือเลขมาถึงเขาก็มาคือเก่าผู้คัดคนงวดนี้ผมมองวางที่สองงวดเมื่อกี้มันบ่เข้าตัวจอเฮาคนที่บ่ศรัทธาเนี่ยเขาจะบ่เล่นน้ำแล้วซุ่มที่ดานมันจะบ่ซื้อน้ำแล้วเรื่องงวดนี้จะเหลือแล้วคนที่ศรัทธาที่จะตามเลขผมนะครับผู้เพิ่นก็จะเมตตาได้ครับเด้ออ่ะเดี๋ยวบัดนี้อาจารย์จะเปิดดวงให้นะครับเนาะจะได้เดินทางกลับนะครับเนาะในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาให้เฮารับตาแล้วก็ขอพรในใจไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ปริตวานะเมตังสะเมตตาภะทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังหานันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะทะตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคะอเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาสละทละ
ดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ